สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับที่ สวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุก หนองคายนะครับ ก็เจอกันเช้านี้เป็นวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ 2567 ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมารับชม ต้นทุเรียนนะครับ มาอัปเดตต้นทุเรียนหลังจากที่ทำการ ฉีดพ่นสารแพคโคนะครับ 25% ได้ 20 กว่าวันนะครับ ประมาณ 24-25 วันแล้วนะครับ ก็ เราก็มาดู อัปเดตว่าลักษณะต้น ทุเรียน ใบของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ ที่ฉีดพ่นสารไปก็จะเป็นต้นทุเรียนอายุ 4 ปีนะครับ ทุเรียนสาว ซึ่งจะเอาลูก ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชม ต้นทุเรียน กันเลยนะครับ หลังจากฉีดพ่นสารได้ 25 วันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับก็มารับชม ต้นทุเรียนกันเลยนะครับ ต้นทุเรียนสาวอายุ 4 ปี หลังจากที่ฉีดพ่นสารเพคโคนะครับ ผ่านไปได้ 25 วันนะครับ ก็มาดูลักษณะ กิ่งแล้วก็ใบของเขานะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ ใบเขา ก็เริ่มจะ เข้มแล้วนะครับ เริ่มออกจะเป็นสีเข้ม กำลังสะสมอาหารนะครับ ก็ไม่มียอดแล้วนะครับ ใบเข้ม ตันแล้วนะครับ ครับใบชุดสุดท้าย ก็กำลัง เช็คสีเขียวเข้มนะครับ ก็ต้องรอให้เขาสะสมอาหาร ก่อนนะครับ ถึงจะกัก น้ำ นี่ครับ ต้นทุเรียนอายุ 4 ปี ใบก่อนเขาก็จะสีเขียว เข้มแล้วนะครับ คือเขาสะสมอาหารไว้เต็มที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบสุดท้ายนะครับ ก็กำลัง จะเขียวเข้ม ช่วงนี้ก็จะมี การทำการฉีด พ่น ปุ๋ยทางใบนะครับ ก็ยังคง ฉีดทุกอาทิตย์นะครับ ก็ฉีด ให้ปุ๋ยทางใบเขานะครับ เพื่อ สะสมอาหารนะครับ ก็น่าจะอีกสัก1 อาทิตย์นะครับก็คงจะได้แต่ง แขนงครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ย8 24 24นะครับ ไปอีก1 รอบนะครับ ก่อนที่จะทำการ กักงดน้ำนะครับก็ ดูลักษณะใบเขาถ้าเขียว เข้ม ตันนะครับก็จะทำการ กักโศบหรือว่ากัก งดน้ำต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนสาวนะครับ4 ปี ซึ่ง ได้ทำการฉีดพ่นสารไปนะครับ ก็ รับชมอีกต้นถัดไปนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้น สาวเหมือนกันนะครับ4 ปีเหมือนกัน แต่ว่า โฉบสาร ว่าพ่นสารไป หลังวัน1 อาทิตย์นะครับอันนี้ หลังจากใบเขา เพสลาด หลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะใกล้เคียงกันครับ ยังไม่ได้แต่งนะครับเดี๋ยวแต่ง หลังจากที่ใบเขาเขียวเข้ม ขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ดูลักษณะดูกิ่งเขานะครับ ต้นทุเรียน4 ปีนะครับเป็นทุเรียนสาว ซึ่งจะเอาลูก ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ก็ พ่นสารไปได้20 วันนะครับสำหรับต้นนี้ เห็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ต้นทุเรียน6 ปีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ พ่นสารนะครับเนื่องจากใบกำลัง เพสลาดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ต้น6 ปี ครับ สำหรับต้นนี้ต้นทุเรียนต้นนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียน ต้น6 ปีนะครับ ก็ ใกล้จะได้ โชยสารแล้วนะครับต้นนี้ก็จะโชยสารนะครับ สารเบคโค 25% ก็รอใบเขากลางกว่านี้นะครับก็ นี่ก็น่าจะได้สัก 10-70% แล้วนะครับ ก็น่าจะไม่เกิน1อาทิตย์นะครับ อาจจะ 3-4 วันนี้ก็คงจะได้ กลางได้สัก 80% แล้วนะครับ สำหรับใบ ชุด3ใบสุดท้ายนะครับ ก็ยังมีไม่มีที่ยังไม่กลางนะครับ ก็ เดี๋ยวสัก 80% นะครับก็จะทำการ โดย จะทำการโชยสารนะครับก็อัตราส่วนน่าจะอยู่ที่ สัก200ถึง300นะครับ200ถึง300 ซีซีนะครับต่อน้ำ200 ลิตร นี่เป็นต้นทุเรียน6 ปีนะครับ ก็ ปีที่แล้วก็ได้ลูกได้ชิมกันแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ ต้นนี้จะเป็น ได้ไป3ลูกนะครับลูกค่อนข้างจะ สวยครับไซส์4 โล 3 โล 4 โลนะครับ3ลูก แต่ว่าต้นสมบูรณ์นะครับ ต้นนี้ ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ ยอดก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ใบอ่อนไม่ค่อยเยอะ อันใบชุดสองเขา เยอะนะครับสะสมมาดี ก็จะฉีด พ่นพร้อมๆกันนะครับ โชยสารพร้อมๆกัน ก็จะโชย200 300 ซีซีนะครับ เท่ากัน ต้นนี้ก็จะได้ปีที่แล้ว ได้ไปทั้งหมด10 ลูกนะครับสำหรับต้นนี้ ปีนี้ก็ ต้นไม่โทรมนะครับ ว่า ฟอร์มตาดอกเขาก็ มีมา ค่อนข้าง เยอะอยู่นะครับ ว่าเดี๋ยวก็รอ กับมดน้ำพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็จะเป็นต้น อายุ 6 ปีนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่2นะครับเที่ยวลูก โอเคนะครับสำหรับต้นทุเรียนอายุ 6 ปี จะเอาลูกชุดที่ 2 อันนี้ยังไม่ได้ฉีด พ่นสารนะครับน่าจะอีก ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับคงได้ฉีดพร้อมๆกัน โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับต้นทุเรียนสาวอายุ4 ปีนะครับ หลังจาก พ่นสารได้ 25 วันนะครับ ก็มาเช็คความพร้อม กัน ก่อนนะครับหลังจากที่ เราได้พ่นสาร เพื่อที่จะเอาดอก ในปีนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เขา ดอกเยอะแล้วก็ออกดอกสม่ำเสมอกันนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยว ถ้า มีอัปเดตอะไรเดี๋ยวก็จะมา ลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชม กันในคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็คงจะขออนุญาตขอตัว จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็จบคลิป ไปด้วยต้น ทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนสาว อายุ4 ปี ซึ่งจะเอาลูก ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ โอเคครับสวัสดีบ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม